สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยในช่วงของ Speed News นะครับไม่รู้จะเรียกว่าเป็น Speed News ได้หรือเปล่าเพราะว่าอัดไปแล้วรอบนึงนะแต่ว่าปรากฏว่าโอ้โหมันยาวเหลือเกินนะ เจ็ดแปด นาทีนะครับก็แต่ว่ามันเป็นข่าวที่ฉับฉวยนะรายละเอียดไม่เยอะนะครับคือเรื่องของเรื่องเนี่ยมีคลิปนะครับผมว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นพอสมควรแหละแต่ว่าวันนี้ผมจะนำเสนอไปสองคลิปนะคลิปแรกเนี่ยเป็นคลิปของทหารไทยนะครับที่ยืนขัดขวางทหารเขมรนะครับไม่ให้เข้าเขตแดนไทยโอ้โหอันเนี้ยผมบอกเลยนะพอเห็นภาพแล้วรู้สึกว่าทหารไทยเราพร้อมที่จะบวกจริงๆนะครับแล้วก็อีกคลิปนึงนะครับเป็นคลิปที่ ทางเขมรเขาเป็นคนนำเสนอเองนะก็คือตามแนวชายแดนมันจะมีรั้วลวดหนามแล้วก็ทีเนี้ยเขานำเสนอว่าไทยเราเองเนี่ยเขี่ยรั้วลวดหนาม จากไทยเนี่ยมาใส่เขมรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทั้งสองคลิปนี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับ เอาล่ะกลับมาครับเพื่อนๆครับทั้งสองคลิปเนี่ยเป็นเรื่องที่ควรชวนดูมากๆนะครับเนื่องจากว่าเป็นเรื่องที่เป็นกรณีศึกษาจริงๆเป็นเคสศึกษานะครับในคลิปแรกเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับก็คือเป็นคลิปของทหารไทยเราได้ขัดขวางทหารเขมรนะครับไม่ให้เดินลัดเลาะนะครับไปตามแนวชายแดนหรือว่าเข้ามาในพื้นที่เขตไทยนะครับคือดูทรงแล้วเนี่ยลักษณะเหมือนกับว่ามันน่าจะใช้เส้นทางนี้ในการที่อยากจะเดินไปอีกจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งซึ่งมันต้องเข้ามาในเขตแดนไทยแล้วในบริเวณตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีสิ่งใดคอยกีดขวางนะครับน่าจะเป็นแนวเส้นทางธรรมชาติเสร็จแล้วเนี่ย มันก็พอพยายามที่อยากจะเดินไปจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเมื่อทหารไทยเห็นเนี่ยทหารไทยก็ ยืนเข้าขวางเลยนะครับไม่ให้มันเดินไปตามเส้นทางนั้นแล้วก็บอกให้มันไปใช้เส้นทางอื่นที่มันไม่ต้องเข้ามาในเขตแดนไทยมันแสดงถึงความกล้าหาญของทหารไทยแล้วก็พร้อมที่จะบวกอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนี้กันเลยนะครับ
มึงกับกู เชื่อกันคนละแบบ ก็ทำกันคนละแบบ แบบไหนถูกแบบไหนผิดเดี๋ยวก็รู้กัน
เอาล่ะเพื่อนๆ ถ้าหากเราดูตามเนื้อคลิปจริงๆแล้วเนี่ยลักษณะมันเหมือนมันน่าจะใช้เส้นทางนี้บ่อยพอสมควรนะ ไม่งั้นมันคงไม่รู้เส้นทางดีขนาดนี้ แล้วก็พยายามที่จะฝืนเดินนะครับ ทั้งๆที่ทหารไทยก็ยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ย คือจริงๆถ้ามันคิดในทางกลับกันนะว่าถ้าทหารไทยใช้เส้นทางแบบอย่างที่มันจะใช้เนี่ยก็คือว่าต้องเดินนะครับเข้าไปในเขตของเขมรเอง แล้วก็จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งแล้วต้องผ่านเส้นทางนี้เนี่ยเพื่อความสะดวกสบาย ผมว่ามันก็ควรจะคิดได้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่สิ่งที่ควรทำนะครับ ก็เหมือนกับก็เหมือนกับทหารไทยนะครับที่ทำหน้าที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันก็เขาก็ไม่อยากให้มันน่ะเดินภายในเส้นทางนะครับที่ต้องเข้ามาล้ำเขตแดนไทยนะครับ เป็นการบุกรุกอันเนี้ยไม่ได้เด็ดขาดนะครับ เห็นแล้วเข้าใจเลยนะ อะไรอีกคลิปนึงนะครับไปดูครับ อันเนี้ยเป็นคลิปที่ข่าวเขมรเขาเป็นคนออกนะว่าลักษณะเหมือนอ่าเขตแดนไทยกับเขมรเนี่ยมันมีรั้วลวดหนามนะครับ แต่ว่าผมดูทรงแล้วเนี่ยมันน่าจะสร้างรั้วลวดหนามแล้วปักหลักเข้ามาในเขตไทย แล้วไทยเราก็เขี่ยเอารั้วเนี่ยกลับเข้าไปสู่ในเขตแดนของมัน มันก็ถูกแล้วนะ สมเหตุสมผล แต่มันเหมือนทำท่าไม่พอใจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
បាទបងប្អូនឥឡូវយើងមកពិចារណាមើលទាំងអស់គ្នាចំពោះទង្វើទាហានថៃបានទាញរបងលួសយកមកហ៊ុំព័ទ្ធតាមបន្ទាត់ព្រំដែនវាមិនមែនត្រឹមហ៊ុំព័ទ្ធតាមបន្ទាត់ព្រំដែនឯណាបងប្អូនវាមកអូសរបងលួសនៅលើដីកម្ពុជាទៀតនេះសំណួរសួរថាអ្នកឯងអត់ស្គាល់ខ្សែក្រវ៉ាត់ព្រំដែនទេអីហេតុអីបានជាអូសរបងលួសយកមកហ៊ុំព័ទ្ធនៅលើដីកម្ពុជាទៅវិញហ្នឹងហើយគេហៅថាទង្វើលោភលន់រស់នៅជិតគ្នាមិនចេះអធ្យាស្រ័យចង់បានអីក៏ចង់បានយ៉ាងនេះលោកឲ្យលោកឥឡូវយើងពិចារណាមើលទង្វើបែបហ្នឹងបងប្អូនសមឬអត់?
เอาล่ะเพื่อนๆเห็นทั้งสองคลิปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ คือในส่วนของคลิปหลังเนี่ยผมมองว่าไทยเราก็ทำถูกแล้วนะ เพราะว่าถ้ารั้วลวดหนามเนี่ยมันล้ำเข้ามาในเขตไทย คือจริงๆเนี่ยในเขตไทยมันดูไม่ยากหรอกครับ เพราะว่าเราอ่ะรู้อยู่แล้วว่าในเขตไทยเนี่ยณเวลานี้เราใช้อ่าเส้นแดนตามธรรมชาตินะ ไม่ว่าจะเป็นสันปันน้ำสันเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มีการแบ่งเขตอย่างถูกต้องหรือว่ามีในส่วนของหลักเขตนะครับ ที่มันชัดเจนเนี่ยถ้ามันสร้างอะไรล้ำมาเนี่ยไทยเราก็ต้องเขี่ยออกไปอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องปกตินะ เออผมมองอย่างนั้นนะ แต่มันกลับดูแล้วไม่พอใจนะครับ เพราะว่ามันก็คิดว่าเออเป็นสิ่งที่ล้ำไปหามันหรือเปล่านะครับ ซึ่งรั้วลวดหนามพวกนี้เนี่ยไทยเราก็มีวางเหมือนกันนะ แต่ว่าจุดใดบ้างอันนี้ผมไม่ค่อย ทราบเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ แต่มันก็คงล้ำกันไปล้ำกันมานะครับ มันก็ต้องแบบมีการเขี่ยทิ้งกันบ้างแหละ เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้เขาล้ำเข้ามาเช่นเดียวกัน เป็นการบุกรุกเส้นทาง เป็นการบุกรุกแนวเขตนะครับ เอาล่ะเพื่อนๆดูจากสองคลิปนี้แล้วมีความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นมาได้อย่างเต็มที่ภายใต้คลิปวิดีโอนี้ให้ได้รับรู้รับทราบและเรียนรู้ไปด้วยกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมดูโฆษณาและดูเพจให้ผมด้วยนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ